เทศบาลตำบลทับมาเปิดโครงการสร้างเครือข่ายและสัมพันธภาพของครอบครัวและผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม มุ่งให้ผู้มีภาวะสมองเสื่อมได้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม และผู้ดูแลมีความเข้าใจรับรู้ถึงปัญหา ที่ห้องประชุมสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตำบลมาบข่า อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เปิดโครงการสร้างเครือข่าย และสัมพันธภาพของครอบครัว และผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมในพื้นที่ตำบลทับมา ผ่านกิจกรรมดีเมนเทียคาเฟ่ ภายในงานมีกิจกรรมเสริมความเข้าใจในการดูแลตนของผู้สูงอายุกิจกรรมสวนสมุนไพร เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ของผู้สูงอายุครอบครัว กิจกรรมนันทนาการ อย่างเช่นร้องเพลง เต้นรำ ผู้สูงอายุจะได้ย้อนรำลึกถึงความหลังที่มีความสุขผ่านเสียงดนตรี เพื่อให้ผู้สูงอายุรู้สึกสนุกสนาน ผู้สูงอายุจะได้มีอารมณ์ขันสุขภาพจิตดีขึ้น และกิจกรรมกาแฟบำบัด ด้วยกลิ่นกาแฟสามารถช่วยให้ผ่อนคลายความเครียดเพื่อนำผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม ในส่วนของผู้ดูแลก็ยังสามารถได้รับรู้ปัญหาความต้องการ ได้เข้าร่วมกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด และมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมการสนับสนุนทางสังคมด้วย ที่ศาลาการเปรียญวัดราชเรืองสุข ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของตามโครงการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วย ช่วยสร้างกำลังใจ เปลี่ยนความทุกข์เป็นพลัง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชลบุรีจำนวน หก ราย โดยมีนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีเข้าร่วม จากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของนายประสาทโคนุชอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง โดยได้เยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจ แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือ พร้อมกับสิ่งของอุปโภคบริโภคไว้ดำรงชีพทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไป ส่วนที่อาคารปฏิบัติงานศูนย์ฝึกอาชีพองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระจังหวัดชลบุรี นายสมศักดิ์เกตวัฒถา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระเข้าเยี่ยมชมขั้นตอนการทำงาน และให้กำลังใจกลุ่มอาชีพแม่บ้านบ้านหนองคา ซึ่งก่อตั้งโดยอาจารย์ลินรี่มโนเจริญ ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพกลุ่มใหม่ที่รวมกลุ่มกันจัดทำผ้าพิมพ์ลาย ผ้าบาติกจำหน่าย เพื่อสร้างอาชีพเสริม สร้างงานสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้าน หรือจะนำไปต่อยอดไปประกอบอาชีพหลักได้ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบางพระได้เป็นพี่เลี้ยงให้การช่วยเหลือสนับสนุน เพื่อให้กลุ่มมีความมั่นคงและเข้มแข็งต่อไป และที่ศาลาการเปรียญวัดราชเรืองสุข ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะ วันพระ ตามโครงการผู้ว่าผ่าเข้าวัด วันธรรมสวนะภายใต้แนวคิดครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชนครั้งที่เก้า และร่วมแจกพันกล้าไม้ มีต้นคูน ต้นประดู่ ต้นขนุน ต้นอินทนิน ต้นพยอม จำนวน ห้าสิบ ชุด ชุดละ สี่ ต้น ให้แก่ประชาชนในพื้นที่นำไปปลูกในบริเวณบ้านหรือพื้นที่ที่เหมาะสม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ และพุทธศาสนิกชนเข้าวัดในวันธรรมสวนะในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชลบุรี ได้ร่วมถวายเครื่องปรับอากาศจำนวนหนึ่งชุด ให้แก่วัดราชเรืองสุข เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาต่อไป